สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Quantum The Oracle ช่องอ่านไพ่วิถีจิตวิญญาณครับ คลิปนี้เป็นคลิปของชาววันจันทร์มาดูกันว่าอ้าวชาววันอังคารนะครับ มาดูกันว่าสิ่งใดจะเกิดขึ้นนะครับกับคุณในช่วง สามถึงหก เดือนนี้บ้างนะครับ ก็มาเช็คเป็นพลังงานที่อาจจะเข้ามาสถานการณ์ผู้คนการเตือนหรือคำแนะนำจากไพ่ต่างๆนะครับ มาดูกันชาววันอังคารครับ ก่อนที่คุณจะไปเปิดรับคำทำนายนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับ จากทุกๆช่องทางเลยทั้งเพจ Facebook YouTube นะครับ TikTok ต่างๆ ถ้าใครอยากจะ support สนับสนุนช่องก็สามารถสมัครเป็นสมาชิกช่องได้นะครับ หกสิบเก้า บาทต่อเดือนนะครับ แล้วก็มีปุ่ม Super Thanks ให้นะครับ ตรง description box นะครับ ปุ่มนี้เนี่ยก็เป็นการ support อีกหนึ่งช่องทางครับ เหมือนเป็นการ donate นะครับ น่าจะมี สี่สิบ บาทนะครับ Super Thanks สี่สิบ บาท หนึ่งร้อย บาท หรือเท่าไหร่เนี่ยนะครับ ถ้าใครอยากจะสนับสนุนเป็นค่ากาแฟนะครับ เล็กๆ น้อยๆ ให้กับผมนะครับ ก็ขอบคุณมากๆครับ ก็มาดูกันครับชาววันอังคารสิ่งที่อาจจะเข้ามาหาคุณ สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นสำหรับคุณนะครับ ในทิศทางพลังงานของคุณใน สามถึงหก เดือนนี้ที่คุณมาเจอคลิปครับ จะมีอะไรนะครับ บางสิ่งที่อาจจะเข้ามาสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นสำหรับชาววันอังคาร message ครับที่จักรวาลอยากจะให้คุณรู้ครับ Rebirth ครับอืม Rebirth เป็นไพ่ม้ายูนิคอร์นนะครับ เหมือนกำลังงอกงามนะครับ เหมือนกำลังเติบโต เหมือนกำลังเบ่งบาน แล้วก็เป็นเหมือนนกนะครับ ฟีนิกซ์ก็ได้นะครับ ไพ่ใบนี้ให้อารมณ์เหมือนความสว่างสดใส ให้อารมณ์เหมือนการเกิดใหม่ Rebirth เป็นการเกิดใหม่ครับ Renew yourself give light to your dream create a new reality ครับ แน่นอนครับใน สามถึงหก เดือนนี้เนี่ยสำหรับชาววันอังคารผมรู้สึกว่ามันคือการเริ่มต้นใหม่สำหรับหลายๆคน การเริ่มต้นใหม่คุณอาจจะผ่านเหตุการณ์ยากลำบากมา คุณอาจจะเจอสถานการณ์ของการสูญเสีย การเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างที่กระทันหันหรือกระทบต่อจิตวิญญาณของคุณ กระทบต่ออารมณ์ของคุณ แต่ในช่วง สามถึงหก เดือนนี้ผมรู้สึกว่ามันคือการเกิดใหม่ มันคือการเซตการตั้งค่าตัวคุณเองใหม่ Create a new reality เนี่ยบางคนนะครับอาจจะไปไปเกิด <laughs> ไปเกิดในที่นี้คือไปเติบโตใน position ใหม่ ในตำแหน่งใหม่ ในงานใหม่นะครับ ในทิศทางใหม่ที่มันเป็นการเริ่มต้นใหม่ทั้งหมดเลย บางคนออกจาก comfort zone ของตัวเองเพื่อไปท้าทายนะครับ เพื่อไปทำอะไรที่เสียงหัวใจของคุณเรียกร้องก็ได้ ดังนั้นใน สามถึงหก เดือนนี้มันมี energy ของการเปลี่ยนแปลงสูงมากๆสำหรับชาววันอังคาร จงเตรียมตัวนะครับ เตรียมพร้อมรับมือครับกับกับความท้าทายนะครับ ไพ่ใบนี้อาจจะเป็นมุมมองก็ได้ อาจจะเป็นไอเดียก็ได้ที่คุณมีที่จะสร้างชีวิตของตัวคุณนะครับให้ให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับมีความมุ่งมั่นต่างๆ มากขึ้นกว่าเดิม Give light to your dream เนี่ยต้องบอกว่ามันให้อารมณ์เหมือน message ที่เกี่ยวกับแบบจงใช้ชีวิตในแบบที่คุณอยากจะใช้ครับ คือ ด้วยความที่เราใช้ชีวิตโดยเสียงของคนอื่นตลอดนะครับ เวลาเราทำอะไรเราก็จะกลัวคนนั้นจะวิพากษ์วิจารณ์นะครับ คนนี้จะวิพากษ์วิจารณ์เรานะครับ อะไรต่างๆ สิ่งที่ message ของไพ่กำลังจะบอกกับคุณใน สามถึงหก เดือนนี้ฟังตัวเองเยอะๆครับ ฟังเสียงของตัวเองเยอะๆ ถึงแม้ว่าคุณจะมาดูดวงดูไพ่อะไรต่างๆผมขอให้คุณเชื่อเสียงภายในของคุณ นั่นคือสิ่งที่ชัดเจนที่สุดสำหรับคุณนะครับ ไพ่เป็นแค่การ guideline ให้กับคุณเท่านั้นนะครับ ทุกๆการกระทำที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ หรือทุกๆสิ่งที่จะเกิดขึ้นสำหรับคุณมันอยู่ที่การกระทำของคุณในทั้งมิติของกายภาพ การกระทำมิติของอารมณ์ การปรับอารมณ์ มิติของจิตวิญญาณ การพัฒนาจิตวิญญาณ ความคิดมุมมอง mindset ต่างๆ นั่นเองนะครับ ชาววันอังคารครับ สิ่งที่อาจจะเข้ามาหาคุณในช่วง สามถึงหก เดือนนี้ครับ มีทิศทางอะไรนะครับ หรือมีสิ่งใดที่อาจจะเข้ามาเกิดขึ้นสำหรับคุณบ้าง Four Fire ครับ Contentment, Peace and Abundance, a happy home life, the successful completion of a project เนี่ยครับ ผมรู้สึกว่า Four of Fire ครับ มันเป็นไพ่เหมือนไฟ เป็นไพ่เหมือนธาตุไฟใช่ไหมครับ เป็นไพ่เหมือนอความหลงไหล เป็นไพ่เหมือนความแบบ การมีอารมณ์ที่อยากจะสร้างบางสิ่งบางอย่าง สร้างโปรเจกต์บางอย่าง สร้างผลงานบางอย่าง หรืออาจจะ ทำอะไรบางอย่างที่มันเป็นความใหม่นะครับ fresh สำหรับชีวิตของคุณเนี่ย ไพ่ใบนี้เนี่ยให้อารมณ์เหมือนถ้าคุณกำลังจะสตาร์ทเริ่มต้น business ธุรกิจงานนะครับ โปรเจกต์หรืออะไรต่างๆ มันเป็น message ของความสำเร็จนะครับ Four of Fire มันคือความสำเร็จนะครับ คือความสำเร็จในที่นี้อ่ะ ผมยกตัวอย่างผลละกัน ผมตั้งเป้าหมายครับที่จะทำช่องนี้นะครับ YouTube เนี่ยคือ อยากจะไปถึง หนึ่งแสน Subscribe มากๆนะครับ อยากจะไปถึงมากๆเลย อยากจะมีโล่เงินใช่ไหมครับ แต่ หนึ่งแสน Subscribe ครับ มันอยู่ๆมันไม่ได้ทำเดือนหนึ่ง สอง เดือน สาม เดือนแล้วมันได้เลยครับ สิ่งที่ผมกำลังจะบอกคือ เป้าหมายของคุณมีใช่ไหมครับ เป้าหมายของผมมีนะครับ แต่ผมจะจัดการกับความรู้สึก ความทุกข์ใจที่เมื่อไหร่จะได้ หนึ่งแสน Subscribe เมื่อไหร่จะได้โล่ตรงนั้นยังไง มันคือการจัดการนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่า ความสำเร็จของคุณนะครับ มันขึ้นอยู่กับว่า คุณเฝ้ารอ มันได้แค่ไหน คุณอดทนมันได้แค่ไหนนะครับ ส่วนใหญ่เราเรามีความรีบร้อนนะครับ ที่จะได้บางสิ่งบางอย่างเร็วมากๆ อยากจะได้เร็วๆนะครับ มันก็เลยทำให้เราทุกข์ใจเมื่อ เราไม่ได้สิ่งนั้น แต่สำหรับชาววันอังคารนะครับ ผมรู้สึกว่าใน สามถึงหก เดือนเนี้ยนะครับ มันมีสัญญาณครับของความมุ่งมั่นตั้งใจ ความอดทน ความเพียรพยายามนะครับ และมันแสดง ออกถึงความ abundance คือความอุดมสมบูรณ์นะครับไพ่ Four of Fire ครับอาจจะเป็นรากฐานที่มั่นคงการก่อตั้งธุรกิจ business นะครับแล้วก็อาจจะบางคนอาจจะเป็นสัญญาณข่าวดีในเรื่องของครอบครัวนะครับเพื่อนฝูงนะครับหรือความรักความสัมพันธ์ที่พัฒนาครับจนเป็นการแต่งงานการลงหลักปักฐานกันก็ได้ บางคนเป็นข่าวดีของการท้าทายตัวเองนะครับ แบบโปรเจกต์ที่ทำมาเนิ่นนานเนี่ยใน สามถึงหก เดือนนี้เนี่ย มันอาจจะลุล่วงมันอาจจะสำเร็จและทำให้คุณรู้สึกว่า ฉันสุดยอดก็ได้นะครับในลักษณะประมาณนี้ชาววันอังคารครับสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นครับหรือสิ่งที่อาจจะเข้ามาครับใน สามถึงหก เดือนนี้ Empress ครับหมายเลขสามแน่นะครับสามนะครับหมายเลขสามในช่วง สามถึงหก เดือนนี้เนี่ย Empress ครับ Archangel Gabriel ครับ Divine ครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยอยากจะบอกกับคุณครับ Lavish Abundance Give birth to your dream เหมือนกันเลยเห็นไหมครับ Rebirth กับ Give birth เนี่ย to your dream Nurture yourself and order ครับมันคือการใช้ความสร้างสรรค์ในชีวิตของคุณละ ผมต้องบอกว่าไพ่นะครับส่วนใหญ่เนี่ยแล้วในเรื่องราวของจิตวิญญาณด้วยนะครับความสำเร็จในทุกๆหนังสือไม่ว่าจะหนังสือคนไทยหรือต่างประเทศหรือไพ่ทุกๆสำรับก็ตามผมรู้สึกว่า คีย์หลักของชีวิตที่ประสบความสำเร็จคือ creation ครับ creative ครับ creativity ต่างๆความคิดสร้างสรรค์นะครับเหมือนเขา พยายามจะสื่อสารครับว่าจิตวิญญาณของเราเหมือนเด็กเมื่อเราเป็นเด็ก เรามีความเชื่อที่ไม่จำกัดมีความเชื่อที่ไม่สิ้นสุดคุณลองดูคุณตอนเด็กๆก็ได้คุณมีความฝันอะไรอะครับและคุณมีความเชื่อ แบบมากมายขนาดไหนว่าคุณจะได้สิ่งนั้นดังนั้นเนี่ยไพ่ครับสำหรับชาววันอังคารใน สามถึงหก เดือนนี้ผมรู้สึกว่าคุณจะคลอดโปรเจกต์ดีๆเจ๋งๆนะครับคุณจะมีไอเดียเจ๋งๆดังนั้นสั่นสะเทือนตัวเองให้อยู่ใน positive energy ให้ได้ครับเพราะว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่ มันจะ connect กับจิตวิญญาณของคุณแล้วให้คุณได้ได้พบเส้นทางที่จะ สร้างชีวิตครับหรือเป้าหมายความปรารถนาความฝันของคุณ Nurture yourself and order เนี่ยจงเป็นความรักให้กับตัวเองและจงเป็นความรักให้กับคนอื่นครับเพราะนี่เป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์จากจักรวาลครับที่จะทำให้คุณเนี่ยได้รับสิ่งดีๆหรือ ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณนะครับ ชาววันอังคารครับสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วง สามถึงหก เดือนนี้ Empress เนี่ยมีความเป็นแม่สูงมากบางคนอาจจะมีเขาเรียกว่า ข่าวดีของการคลอดบุตรใช่ไหมครับข่าวดีของการคลอดไอเดีย ต่างๆคลอดงานนะครับ โปรเจกต์ใหม่ๆนะครับเออหรือบางคนอาจจะเริ่มทำแบบเป็น content creator อะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็มีสัญญาณของความสำเร็จหรือความอุดมสมบูรณ์มันอาจจะเป็นก้าวเล็กๆก้าวแรกของความสำเร็จก็ได้นะครับที่คุณกล้าที่จะทำ King of Cups ครับ สิ่งที่อาจจะเข้ามาครับในช่วง สามถึงหก เดือนสำหรับชาววันอังคาร Nine of Coins ครับ เงินนะครับ คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับ การมีเงินเข้ามามากขึ้นครับ อา อาจจะมาจากธุรกิจ มาจากงานเงินโปรเจกต์ เงินโบนัสนะครับ เงินที่คุณเฝ้ารอต่างๆ สิ่งที่อาจจะเข้ามาครับสำหรับชาววันอังคารนะครับ Page of Wands ครับ เนี่ยครับ Page of Wands มันก็พูดถึงการ Rebirth ใหม่ การเริ่มต้นใหม่ trainee นะครับ ออกไปแบบลอง challenge ตัวเอง ท้าทายตัวเองนะครับ ไปในเส้นทางที่ใหม่ๆ ไปในเส้นทางที่ไม่เคยทำ ไปในเส้นทางที่ไม่เคยรู้อะครับ แต่คุณรู้สึกว่าเสียงภายในของคุณกระตุ้นให้คุณไปทำอะครับ มันอาจจะเป็นลักษณะของ สิ่งดีๆที่อาจจะเกิดขึ้นสำหรับคุณในช่วง สามถึงหก เดือนนี้ก็ได้สัญญาณข่าวดีในเรื่องของงาน สัญญาณข่าวดีในเรื่องของเอ่อพบเจอกับช่องทางการสร้างเงินการสร้างรายได้มากขึ้นก็ได้นะครับ สิ่งที่อาจจะเข้ามาครับสำหรับชาววันอังคารนะครับในช่วง สามถึงหก เดือนนี้ Ace of Cups ครับ อารมณ์ครับ สิ่งดีๆเซอร์ไพรส์ครับที่จะเข้ามา ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมรู้สึกว่ามันมันมันเกิดจากจิตวิญญาณของคุณภายในที่สามารถที่จะ control อารมณ์ของตัวคุณให้อยู่ในความ fulfill นะครับหรือความสุขของชีวิตได้ King of Cups เนี่ยมันก็อาจจะเป็นในลักษณะของตำแหน่งนะครับการเติบโตในตำแหน่งนะครับการดูแลบริวารต่างๆก็ได้ครับ อาจจะเป็น businessman นะครับ business girl ครับก็ได้ครับ Four of Swords ครับผมรู้สึกว่าคุณมีความเบาสบายในชีวิตมากขึ้น คุณจะรู้สึกปล่อยวางมากขึ้น ในช่วง สามถึงหก เดือนนี้เนี่ย สิ่งที่อาจจะเข้ามาคือ คุณรู้สึกว่า คุณ self love ตัวเองมากขึ้น คุณได้ดูแลตัวเองมากขึ้น คุณใส่ใจตัวเองแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือรับผิดชอบชีวิตของตัวคุณแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในลักษณะประมาณนั้น สิ่งที่อยากจะเข้ามาครับสำหรับชาววันอังคารในช่วง สามถึงหก เดือนนี้ หรือสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นสำหรับคุณเนี่ยครับ Seven of Coins ครับ เงินครับ ผลลัพธ์ของเงิน ผลลัพธ์ของความสำเร็จครับ หรือเอ่อเป็นการวางแผนนะครับ ธุรกิจในระยะยาวของคุณนะครับ ในช่วง สามถึงหก เดือนนี้ผมรู้สึกว่าคุณจะ เกิดการวางแผนทิศทางชีวิตครับ ในในในทางการเงินในธุรกิจของคุณก็ได้นะครับ หรือครับสิ่งที่คุณทำครับ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับ มันจะงอกเงยออกดอกออกผลครับในช่วง สามถึงหก เดือนหรือ เจ็ด เดือนนี้ก็ได้นะครับ และผมรู้สึกว่า เป็น message นะครับของสัญญาณข่าวดีที่จะเข้ามาหาคุณด้วย ดังนั้นเปิดรับพลังงานข่าวดีครับสำหรับชาววันอังคารครับ ด้วยการ พัฒนาตัวเองให้อยู่ในคลื่นความถี่ของความสุขความปิตินะครับ ต่างๆเหล่านี้ไว้ครับ เพราะว่า มันคือสัญญาณของทิศทางชีวิตที่ดีขึ้น พาตัวคุณไปสู่บทบาทใหม่ การเติบโตใหม่นะครับ การเรียนรู้ใหม่ๆ บางคนเป็นการเรียนรู้นะครับ บางคนเป็นการแบบเปลี่ยนงานไปอยู่ในตำแหน่งของ leader ผู้นำ เปลี่ยนผันตัวเองจากพนักงานประจำไปเป็น business นะครับ man business girl เจ้าของธุรกิจกิจการต่างๆ แล้วก็ผมรู้สึกว่า ใน สามถึงหก เดือนเนี่ยมันมีการพักผ่อน มันมีความสบายใจอะครับ เกิดขึ้นมาสำหรับคุณ มันเป็นชีวิตที่สมดุลสำหรับคุณก็ได้นะครับ บางคนอาจจะเป็นข่าวดีในเรื่องของการพบเจอกับความสัมพันธ์ relationship ใหม่ๆนะครับ พัฒนาความสัมพันธ์ พัฒนา relationship ก็ได้ แต่ Ace of Cups เนี่ย มันก็จะพูดถึงความคิดสร้างสรรค์ไอเดียนะครับ พูดถึง mindset มุมมองที่เป็นบวกด้วย คุณอาจจะออกจากกรอบความเชื่อเดิมๆนะครับของตัวเองแล้วไปท้าทายตัวเองในในในความเชื่อใหม่ๆ ที่ บริการชีวิตของคุณให้ดีขึ้นก็ได้นะครับ ก็อาจจะเป็นข้อความ message ทั้งหมดประมาณนี้เลยสำหรับชาววันอังคารครับ ขอบคุณครับ